อ่ะกลับเข้าสู่ช่วงที่สองแล้วนะคะของรายการพระเครื่องสุวรรณภูมิโดยคุณโตบารมีสยามนะคะอ่ะเดี๋ยวให้คุณโตเป็นหน้าที่ของคุณโตแล้ว
ครับ ทักทาย เอฟ ซี ก่อนสวัสดีพี่ตู่หลานทรายนะครับ
อ่ะ อ่ะฝากด้วยนะคะ
พี่เทิดไทยเฮ้ยพี่อะไรพี่อโนไทยนะพี่เทิดชัยนะดูในอยู่ในเพจนะครับ
อ่า <laughs> สวัสดีด้วยนะคะ
สวัสดีพี่ทุกคนนะครับ
ค่ะ
คืออย่างนี้พี่ออยพี่จอยรู้จักหลวงพ่อกวยไหม
รู้จักค่ะ
ผมเชื่อว่าปัจจุบันเนี่ยนะครับตั้งแต่เซียนยุคเก่าเนี่ยจนถึงเซียนยุคใหม่เด็กวัยรุ่นหรือกลุ่มคนที่เล่นพระเครื่องเนี่ยไม่มีใครรู้จักหลวงพ่อกวยนะ
อ่า
แต่ถ้าย้อนไปเมื่อเอาส่วนตัวผมแล้วกันสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยไม่มีใครรู้จักพ่อกวย
เหรอ
รู้จักกันวงแคบ
อ๋อ
รู้จักกันน้อยมากนะครับแต่จะอยู่ในกลุ่มของลูกศิษย์ที่มีความเคารพรักศรัทธาหลวงพ่อกวยเนี่ยมากมากมายส่วนตัวผมเองนะครับเคยไปกราบหลวงพ่อกวยเนี่ยตั้งแต่เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยน่าจะห้าสิบเอ็ด
อื ม
ห้าสิบสอง
โอ้โห
ไปกราบครั้งแรกที่วัดครับตอนนั้นเนี่ยที่ผมเข้าไปเนี่ยเขายังให้ผมสามารถเข้าไปลอดโลงลอดโลงพ่อกวยได้แต่ตอนนี้เขาไม่ให้เข้าแล้ว
ค่ะ ค่ะ ไม่ให้แล้วเหรอ
ไม่ให้เข้าแล้วไม่ให้เข้าแล้วครับ
เหรออ๋อ
ผมเล่าเหตุการณ์นี้ฟังนะครับนั่นเป็นครั้งแรกนะครับที่ผมได้ยินชื่อเสียงหลวงพ่อกวยมาเข้าหูแล้วล่ะ
อืม
เราก็เลยอ่ะละไหนๆเราไปชัยนาทแวะไปกราบพ่อกวยหน่อยนะครับเราก็ไปเราเห็นว่าในกระจกเนี่ยก็จะเป็นสรีระหลวงพ่อกวยนอนนอนอยู่นะครับอ่านี่เป็นแบบโดงอย่างเงี้ยแหละ
ค่ะ ค่ะ อ่า
แล้วเขาจะติดว่าตอนนั้นเขาติดว่าเออถ้าใครจะแก้ดวงดวงใหม่ดีขอพรให้ไปลอดใต้โลงหลวงพ่อกวย
ได้อ่าค่ะยังไงต่อ
ผมก็ตั้งอธิษฐานจิตก็พูดพูดขออธิษฐานหลวงพ่อเดี๋ยวผมลอดโลงนะอะไรเงี้ยแต่สิ่งหนึ่งเขาห้ามคือห้ามถ่ายรูปเด็ดขาด
อืม อ๋อเหรอ
อืมห้ามเห็นเขาติดป้ายแต่ห้ามถ่ายรูปใช่แต่ผมเนี่ยทะลึ่งไง
ไม่ได้เลยอ่าอ่า อ้าว
จริงๆ
เหรอ
จริงๆผมลอดเสร็จลอดเสร็จปุ๊บเนี่ยผมก็แอบถ่ายรูป
อืม
แอบใช้คำว่าแอบถ่ายเลยซึ่งตอนนั้นน่ะเออพระอาจารย์ที่อยู่ตรงตู้วัตถุมงคลเนี่ยท่านก็ไม่ได้สนใจเราหรอกเพราะตอนนั้นวัดที่วัดคนยังไม่ได้แน่นหนามาก
อ่า ค่ะเข้าใจ
คนก็จะมีหลอมๆแหลมๆไปๆแต่ช่วงที่ผมไปช่วงบ่าย
อืม
มันไม่ค่อยมีคนแล้วผมเข้าไปลอดลงลอดลงผมก็แอบถ่ายรูป
อืม
ถ่ายรูปผมถ่ายรูปโลงหลวงพ่อถ่ายพี่ออยใช่ไหมตอนถ่ายเนี่ยติดทุกรูป
อ่า
เห็นเลยเพราะในที่ในกล้องโทรศัพท์เราจะกดแล้วจะถ่ายจะขึ้นมาถูกไหมขึ้นขึ้นขึ้นมาเสร็จปุ๊บเราก็แอบถ่าย
เป็นอ่าเข้าใจเข้าใจอ่า ค่ะ
เราก็ออกมาข้างนอกเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมากราบลาหลวงพ่อจะขอพร
อ่า อืม
ในจังหวะนั้นน่ะเราหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูเพื่อเราจะให้คนที่ไปด้วยกับเราเนี่ยจะถ่ายด้านหน้าหลวงพ่อเนี่ยถ่ายตรงหน้ารูปรูปเหมือนเนี่ย
ค่ะ อ๋อค่ะ
จะถ่ายคู่หลวงพ่อ
อ๋อ
ผมหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเปิดกล้องปุ๊บแล้วผมก็ไปกดเลื่อนรูปดูที่ผมถ่ายอ่ะ
อืม
พี่ออยเชื่อไหมว่ารูปทุกรูปผมถ่ายข้างในนั้นน่ะดำสนิทหมดเลย
เฮ้ยจริงเหรอโอ้โหขนลุกเลยอะ
ดำสนิทไม่ติดอะไรเลยไม่ติดแม้ทั้งหน้าผมด้วย
เหรอ ว้าว
อันเนี้ยเรื่องแรกผมเจอนะ
อ๋ออ๋อ
สุดท้ายผมเห็นแล้ววุบเฮ้ยเขาห้ามถ่ายรูปนี่ว่า
ค่ะอ่าอ่า
แล้ว ไม่ได้ขอหลวงพ่อด้วย
อืม
เอออะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนนั้นเราไปอ่ะต้องต้องยอมรับความจริงว่าผมเป็นเด็กที่พิเรนตอนนั้นน่ะคือเราก็อยากไปลองของจริงอ่ะเออตอนนั้นน่ะเราอยากไปลองของจริงแล้วก็เลยบอกเอาใหม่ไม่ได้แล้วกราบขอหลวงพ่อหลวงพ่อครับ
อืม อืม อืม
ผมเดินทางมาจากตอนนั้นผมลงมาจากทางทางเหนือนะแล้วผมกำลังจะกลับราชบุรีผมขออนุญาตถ่ายรูปที่ระลึกกับหลวงพ่อสักรูปหนึ่ง
อา
อ่าขอเสร็จปุ๊บผมให้น้องที่ไปด้วยเนี่ย
ค่ะ
ยื่นกล้องไปผมไปยืนหน้าข้างโลงหลวงพ่อถ่ายติดนะครับ
อา โอ้โฮ
ติดรูปเดียวด้วย
รูปเดียวที่ผ่านมาถ่ายกี่รูปก็ไม่ติด
รูปเดียว
เพราะไม่ได้ขออนุญาต
ไม่ติด ไม่ติดหลังจากนั้นผมรู้สึกว่าเฮ้ย
อืม
นี่แหละของจริงว่ะ
นั่น เออ
เพราะแล้วผมก็เริ่มไปศึกษาประวัติข้อมูลหลวงพ่อกวยประวัติที่มาเป็นมายังไงมั่งนะครับ
ค่ะ อืม
ท่านเป็นเกจิคณาจารย์รูปหนึ่งนะครับที่บอกว่าทรงพระเวทขลังมาก
อื้อฮือ
และนิยามของท่านเนี่ยจะง่ายๆเลย
ค่ะ
แค่มึงนึกถึงกูอ่ะกูจะไปช่วย
อืม
เขาทุกคนจะเรียกเรียกหลวงพ่อกวยว่าพ่อมั่งพ่อใหญ่มั่งอะไรมั่งนะครับเขาบอกว่าเพียงนึกถึงกูกูจะไปช่วยแม้กระทั่งรูปถ่ายที่มีรูปหน้ากูเนี่ยแค่มึงนึกเอาจิตนึกถึงกูกูก็จะไปช่วย
ค่ะ อืม อ๋อ
แล้วผมก็เริ่มเข้าไปกราบสักการะหลวงพ่อท่านบ่อยขึ้นนะครับทีนี้ก็เริ่มละขอนั่นขอนู่นขอนี่หลวงพ่อช่วยด้วยไม่ไหวนะลูกเจอแบบนี้แบบนี้
อืม อา อืม
ทุกเรื่องเนี่ยที่ผมเคยอธิษฐานขอหลวงพ่อนะผมยังไม่เคยไม่ได้เรื่องไหนเลย
อื้อฮือ
แต่สิ่งนั้นมันต้องมาจากตัวเราด้วยนะ
ค่ะ
หลวงพ่อเดี๋ยวผมจะทำนี่นะ
อา
เอ่อประสบความสำเร็จไหมจะดีไหมอะไรไหมจะขอยังไง
อา อืม
ส่วนใหญ่ผมก็จะขอเสร็จผมก็จะอธิษฐานเลยหลวงพ่อถ้าดีผมจะเขย่า เซียมซีนะ
อืม
ออกมาแล้วให้ผมไปได้เลขดีๆแล้วให้มันมีความหมายดีๆอ่ะแต่ถ้าไม่ดีหรือทางนี้ไม่ได้นะออกเลขไม่ดีมาเลย
อืม อ๋อเข้าใจๆ
เราจะได้เตือนตัวเอง
อา
เราก็จะทำอย่างเงี้ยบ่อยบ่อยครั้งบ่อยครั้งนะครับจนทุกครั้งทุกเรื่องที่ผมได้รับการเตือนใช้คำว่าเตือนจากหลวงพ่อแล้วกันนะครับเราก็จะไม่ทำ
อา ค่ะ
แต่เรื่องไหนที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยโอเคนะหลวงพ่อบอกว่าดี
อืม
เราก็จะทำ
อืม
จากนั้นผมก็จะไปกราบสักการะอยู่บ่อยครั้งนะครับและประสบการณ์ส่วนตัวผมเนี่ยเมื่อมันมาจากแรงอธิษฐาน
อืม
ประสบการณ์จากเพื่อนฝูงพี่น้องในวงการพระเครื่องเนี่ยโหมาหลากหลายมากเลยรอดตายปาฏิหาริย์อุบัติเหตุรอดนะครับโดนอาวุธรอดเนี่ยล่าสุดก็ยังมีข่าวลงอยู่ในหนังสือพิมพ์อยู่เลยว่าแขวนรูปถ่ายหลวงพ่อกวยไม่ทันด้วยนะเป็นรูปถ่ายรุ่นใหม่นะครับ
อืม อา อ๋อ ค่ะ
โดนจอ
จ่อยิง
จอยิงด้วยกระบอกข้าวหลาม
โอ้โฮ
เข้าที่ศีรษะเนี่ย
เหรอ?
เป็นรอยจ้ำนะครับแต่ไม่เข้านะ
แค่นั้นเอง
อืมถึงบอกว่า
อืม
ส่วนตัวผมเนี่ยแขวนพ่อกวยนะ
ค่ะ
ผมรักและเคารพศรัทธาหลวงพ่อกวยมากผมถือว่าเป็นเกจิคณาจารย์อีกยุคหนึ่งที่
อืม
จะมีวัตถุมงคลยอดนิยมและยอดนิยมอีกนานแสนนาน
อืม
ส่วนเรื่องราวประวัติเนี่ยผมเชื่อว่าพี่ๆหลายๆท่านเนี่ย คือได้เข้าไปเนี่ยอย่างเสือปุ่นเนี่ย
อืม
เสือปุ่นบชนเนี่ย <laughs> นะ
อื ม
เออก็ก็แขวนรูปพ่อกวยก็รอดจากการโดนยิงเหมือนกัน
นี่เหมือนกันเหรอ
อืมคือ
อ๋อ
ประสบการณ์เนี่ยผมว่าพี่ๆหาได้จากข่าวมากมายเลย ผมยืนยันว่า หลวงพ่อกวยวัดบ้านแคเมื่อก่อนที่วัดบ้านแคนะครับ องค์นี้ของจริง
ค่ะ
อ่า
อา
ซึ่งผมเนี่ยได้ ผมพูดตรงๆแล้วกันผมทดลองหมดแล้ว <laughs> ผมทดลองทุกรูปแบบแล้วนะครับแล้วผมก็รักและเคารพศรัทธาหลวงพ่อมากด้วย
อา อืม
อืมแล้ววันนี้เนี่ยผมจะพาไปดูว่า รูปหล่อเนี่ยนะครับรูปเหมือนแล้วกันใช้คำว่ารูปเหมือนหลวงพ่อมีด้วยกันสองรุ่นนะครับรุ่นแรกเนี่ยเป็นทองเหลืองปั๊ม
ค่ะ
รุ่นสองเนี่ยเป็นทองเหลืองหล่อ แล้วก็ทำเป็นชุบนิกเกิลกะไหล่ทองจำนวนการจัดสร้างทั้งสองรุ่นนี้นะครับโดยประมาณและคาดการณ์ว่ารูปเหมือนปั๊มนะครับประมาณ หนึ่งพัน องค์
อืม หนึ่งพัน องค์ ถือว่าน้อยนะ
อ่ารุ่นรุ่นแรกนะรูปเหมือนปั๊มนะ
อา ค่ะ
ส่วนรูปเหมือนหล่อนะครับประมาณ ห้าร้อย องค์
อืม น้อยเข้าไปอีก
อ่าน้อยไปนะครับน้อยจริงๆน้อยละหายากพอสมควรนะครับ รูปหล่อรุ่นสองเนี่ย นะที่เขาเรียกว่ารูปหล่อรุ่นสองเพราะว่า มันมีรูปเหมือนรุ่นแรกมาแล้ว
ค่ะ
แล้วก็นี่คือเป็นรูปเหมือนรุ่นสองสร้างในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองนะครับสร้างพร้อมกับรูปหล่อในมณฑปทุกวันนี้ที่ท่านไปขอพร
อ๋อ เหรอ อ๋อ
เป็นดวงจิต สุดท้าย ที่หลวงพ่อบอกว่าให้สร้างไว้
อือ ๆ
ดวงจิตสุดท้ายเนี่ยกูจะมาอยู่เนี่ย เพื่อให้ลูกศิษย์ลูกหาผู้สานิชนทั้งหลายที่เคารพศรัทธาหลวงพ่อให้มากราบไหว้ขอพรมีทุกใดให้มาหากู
อืม
คือกูยังอยู่อ่ะตราบใดที่ลูกศิษย์ยังรักเคารพศรัทธาในตัวหลวงพ่ออยู่ว่ากูจะไม่ไปไหน
อือๆ อืมๆ
กูจะอยู่ช่วยพวกมึงอ่ะ
ถึงแม้ว่าท่านจะมรณภาพไปแล้วนะคะ
ใช่ ก็ถือว่าเป็นรูปเหมือนที่มีสตอรี่เยอะนะครับ
ค่ะ
หล่อพร้อมพระบูชาปีสองสองนะครับ
อืม เข้าใจ
แล้วก็รูปหล่อในมณฑปนะครับก็ทำปีสองสองแล้วก็มีรูปเหมือนรุ่นสองเนี่ยก็ทำในปีสองสอง ถ้าตามวงการพระเครื่องเล่นกันเขาถือว่าเป็นรูปหล่อรุ่นสอง
อืม
แต่ตามเทคนิคความเป็นจริงคือมีรูปเหมือนปั๊มรุ่นแรก
อา
อันนี้คือรูปหล่อรุ่นแรกเขาจะเข้ามาไหม
เอ๊ะ อย่างงี้มัน อ่า อย่างงี้ความนิยมอะ
รูปเหมือนปั๊มแพงกว่าอยู่แล้วนะครับ
อ๋อ
ความนิยมรูปเหมือนปั๊มแพงกว่าเพราะสร้างก่อน
อืม
แต่ความหายากผมว่าสูสีดูดีกันเลยตอนนี้รูปเหมือนปั๊มเนี่ย สวยๆนะผมว่า หลายหลายแสนอะ
โอ้โฮ ขนาดนั้นเลยเหรอ?
หลายหลายแสน แล้วประเด็นคือ
เออ ๆ
วัตถุมงคลหลวงพ่อกวยเนี่ยเป็นเรื่องที่แปลก
ค่ะ
คนขายหายากหายาก จริงๆหายากไม่น้อย
<chuckles> จริงเหรอ? โอ้โฮ
คนที่จะเอาสวยๆมาขายเนี่ยผมว่า
อาๆ
ยากอะ
ยากมากอืมเข้าใจ
ยากยากจริงๆผมเนี่ยเป็นส่วนตัวผมผมเช่าหาเหรียญพ่อกวยบ่อยฉะนั้นเหรียญที่มีการหมุนเวียนเปลี่ยนมือเยอะที่สุดเนี่ยคือเหรียญหนุมาน
อ
อ่าปีสองหนึ่งหลังยันอ่าเหรียญเดิมบาง
ืม อืม ค่ะ
อ่าเนี่ยที่เราเห็นกันบ่อยๆอ่ะผมถามพี่พี เอฟ ซี ที่ดูอยู่ตอนนี้เลยใครเห็นเคยเห็นเหรียญรุ่นอื่นที่ไม่ใช่รุ่นแบบนี้มั่ง
อา
น้อยนะ
ค่ะ
คือที่จะเปลี่ยนมือกันน้อยมากเราเห็นกันลักๆเลยเหรียญหนุมานเห็นแน่นอนเหรียญเดิมบางเหรียญจตุรพิษเนี่ยเห็นแน่นอนเพราะจำนวนค่อนข้างมาก
อืม ค่ะ
และมีการหมุนเวียนเปลี่ยนมือกันบ่อยนะครับ
อืม
ส่วนรุ่นอื่นๆเนี่ยโหหายาก
ใช่ไหมเออ
เหรียญรุ่นแรกสวยๆหลายล้านนะครับอืม
ค่ะโอ้โฮ ราคาสูงมาก
เหรียญรุ่นสองก็นโมตาบอด
อือ ๆ
ก็ยังไม่ได้แพงมากแต่หาไม่ได้ก็แล้วกัน
แต่ก็จับอยู่ที่ราคาประมาณ
ก็มีตั้งแต่หลักหมื่นจนหลักแสน
ค่ะ อา
แต่คือสวยๆไม่มีอ่ะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็จะถลอกปอกเปิกก็เป็นหมื่นอ่ะ
ตาม ตามสภาพการใช้
ตามสภาพนะครับแล้วก็ไล่รุ่นมาเนี่ยก็คือค่อนข้างจะเป็นวัตถุมงคลที่ทุกคนหวงแหนนะ
อืม
รูปถ่ายนะครับพ่อกวยปัจจุบันเนี้ยผมเชื่อว่ารูปถ่ายพ่อกวยเนี่ยรุ่นแรกนะเป็นรูปถ่ายพระเกจิอาจารย์แขวนคอที่แพงที่สุดในประเทศไทย
ค่ะ ตอนนี้เหรอ
ใช่ครับ
รูปถ่ายเป็นยังไงอะเป็นรูป
ก็เป็นรูปถ่ายทีมงานหารูปแบบไม่รู้เป็นรูปถ่ายนะครับฉากดำๆ
อืม
ถือว่าเป็นรูปถ่ายรุ่นแรกนะครับ
อ๋อ ราคา คือเรียกว่าแพงที่สุดอ้อ
อันนี้รุ่นอันนี้ไม่ใช่นะครับอันนี้อันนี้ปีสองหนึ่งอันนี้ปีสองหนึ่งก็ใบเป็นแสนนะ
รูป ไม่ใช่ใช่ไหม? เออ นี่ นี่ก็เหมือนกันเหรอ?
นี่ใบหลายหลายหมื่นจนเป็นแสนครับอืมใบ้หลายหลายหมื่นจนเป็นแสนถ้าเป็นรูปถ่ายรุ่นแรกเนี่ยนะใบเป็นล้าน
โอ
<laughs>
รุ่น รุ่นแรกนี่น่าจะที่ ที่คุณโต๋บอกคือนี่ นี่เหรอ?
อ่านี่อย่างนี้เขาเรียกรูปถ่ายรุ่นแรกนะครับอย่างเงี้ยใบหนึ่งเป็นล้านนะ
อ๋อ เนี่ยนะ
ใช่ผมเชื่อว่าเป็นรูปถ่ายที่แพงคือ story ของหลวงพ่อกวยเนี่ยท่านจะมี story กับรูปถ่ายเยอะเพราะท่านบอกว่ารูปถ่ายกูเนี่ยให้ถ่ายครั้งเดียว
อืม อือๆ อืม
แล้วมึงจะไปอัดไปล้างกันมากี่รอบอะไม่เป็นไร
ก็แล้วแต่เลย
กูอธิษฐานจิตไว้แล้ว
ค่ะ
มีรูปกูไว้ก็คือเหมือนมีกูอยู่ด้วย
โอ้โฮ
อืม เนี่ยก็คืออย่างนี้เพราะกวยท่านจะพูดประมาณนี้นะครับ
อือแบบนี้นะคะ โอ้
แล้วก็รูปรูปเหมือนเนี่ยรูปเหมือนเนี่ยจะมี story กับรุ่นปีสองสองเยอะที่สุด
อืม
เพราะว่าถือว่าเป็นดวงจิตสุดท้ายที่ท่านสั่งไว้เนี่ยรูปเหมือนรุ่นแรกออกปีสองพันห้าร้อยเอ้ยนี่รูปถ่ายรุ่นแรกออกปีสองพันห้าร้อยครับ
อืม เนี่ยเหรอคะ? นี่รูปถ่ายรุ่นแรก
ใช่แพง
อื้อฮือ
แพงเอาเป็นว่าผมเชื่อว่าหลายๆแสนมีคนซื้อแล้วกัน
นะ ค่ะ
อ่าหลายๆแสนมีคนซื้อ
นะ
แล้วก็ไม่ค่อยมีคนจะขายด้วยอันนี้จริงๆไม่ต้องไปพูดถึงพระยุคต้นนะสมเด็จแหวกม่านสมเด็จปกโพโพเก้าอะไรเงี้ยโอ้
<laughs> ก็เก็บเอาไว้จะดีกว่า อืม ค่ะ อืม นะ
หนักหน่วงครับ
นั่นไง <laughs> งั้นวันนี้คุณโตเอาไหนมาเนี่ย
วันนี้นะครับเดี๋ยวทีมงานขึ้นรูปดูผมให้ดูรูปสี่สี่มุมเลย
ค่ะ ค่ะได้
ขึ้นรูปใหญ่หน่อยครับเขาเรียกรูปเหมือนรุ่นสอง
อ๋อ นี่เลยนะคะ
อ่าอ่านี่ครับรูปเหมือนรุ่นสองนะครับ เนี่ยสตูดิโอเนี่ยถ่ายพระผมเนี่ยเคืองมากเลยนะ
ทำไม
พระผมสวยมาก
จริงเหรอ
จริงๆองค์นี้เป็นองค์ที่สวยที่สุดเคยซื้อมาแล้ว
<laughs> อ๋อ
ถ้าถ่ายออกมานี่ถ่ายไม่ได้
อ้าว
แล้วเป็นอะไรรู้ไหม
อา
ผมเชื่อว่าหลวงพ่อกวยไม่อยากให้ผมขายรุ่นเนี้ยอยากให้อยู่กับผมเนี่ยก็ถ่ายอย่างนี้จะขายยังไงอ่ะถ่ายขายไม่ได้แน่
จริงดิทำไมอะอ้าวเหรอ <laughs> เออ
แต่องค์จริงสวยมากเลยครับอันนี้นะครับเป็นลักษณะของการหล่อฉีดอ่าเป็นหล่อเกือบเกือบกึ่งกึ่งยุคใหม่แล้วนะครับ
ค่ะ อืม อืม
ด้านข้างนะครับด้านหน้าด้านหลังเนี่ยสิ่งที่สังเกตสิ่งแรกเลยคือใบหูหลวงพ่อนะครับใบหูหลวงพ่อเนี่ยค่อนข้างมีความแน่นตึงแต่สังเกตไหมว่าทั้งสองข้างจะไม่เท่ากัน
ค่ะ อ๋อ ใช่ๆ
อ่าจะมีหนาข้างบางข้างนะครับเกิดจากหุ่นเทียนเกิดจากการเทหล่อนะครับซึ่งโลหะที่วิ่งไปเนี่ยไม่เต็มและ
ๆ อืม ค่ะ อืม
ส่วนมากเลยจะเป็นอย่างเงี้ยทุกองค์
อืม
ถ้าเจอองค์ไหนที่หูเท่ากันให้สันนิษฐานได้ว่ามีโอกาสเกสูงนะครับ
นั่นเออ
ขอดูด้าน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 อีกข้างหนึ่งหน่อยครับที่ขึ้นตะเข็บ
นี
อ่าด้านนี้ก็ได้รุ่นนี้นะครับคนจะเล่นสับสนกันมากนะครับเพราะว่ามีการทำเสริมมา
่ อืม
แต่โค้ดไม่ใช่โค้ดที่อุดเนี่ยนะครับที่อุดเนี่ยเขาเรียกว่ามะอาอุ
ค่ะ ค่ะ
แต่ที่เสริมเนี่ยเป็นตัวอุตัวเดียวอันนั้นคือไม่ทันหลวงพ่อแล้วนะครับเป็นการหล่อฉีดด้านขวาจะมีรอยเดือยเห็นไหมครับเก็บตะไบเป็นเนื้อทองเหลืองชุบนิกเกิลกะไหลทอง
อา ค่ะ อ๋อ อืม
นี่มะอะอุให้จำก่อนไปดูรูปตัวจริงเลยนะครับว่าอักษรนะครับหรือฟอนต์ของคำว่ามะอะอุเป็นตัวนี้เท่านั้น
อา ค่ะ
ตัวเก๊นะครับตัวอะเนี่ยจะใหญ่ๆห่างๆกันไม่ชิดกันแบบนี้นะครับตัวอุจะผอมๆเรียวๆเล็กๆอ่าตัวอะเช่นเดียวกันนะครับเนี่ยเพียงท่านพลิกก้นพระท่านจะรู้เลยว่าพระที่ท่านมีเสริม
อืม อืม
เก๊หรือแท้
ค่ะ
มีรอยเก็บตะไบให้เห็นนะครับฝาที่ปิดมะอะอุฟอนต์นี้เท่านั้น
อืม
จริงๆแทบไม่ต้องไปจำตำหนิอะไรเลย
เอ๊ะอย่างงี้สี สีมีผลอะไรยังไงไหม สีที่เห็นอยู่เนี่ยอ่า
สีของอะไรเอ่ย
สีของสีทองกับสีออกดำ ๆ เนี่ย
คืออย่างนี้พี่ออย
ค่ะ
รุ่นนี้เขาทำการหล่อฉีดเสร็จแล้วเนี่ยนะครับไปนิกเกิลกระไหลทองถึงมาทำการปิดฝาที่หลัง
อา ค่ะอ๋อ
อ่าปิดฝาที่หลัง
ปิดฝาทีหลัง อาเข้าใจ
นะครับไม่ได้ชุบไปพร้อมกับฝาเลยนะครับมีการปิดฝาที่หลังอืม
ๆ อื ม อา
เนี่ยเป็นลักษณะอย่างเงี้ยคือเรียกว่าแท้ดูง่ายสบายตา
ค่ะ
ดูจากในรูปแล้วนะเดี๋ยวผมจะพลิกดูที่เดียวให้พี่ดูตรงก้นเลยตรงอื่นไม่ต้องไปดูมากนะแค่เห็นในรูปนี้ก็รู้แล้วนะครับ
อ๋อ มา มาดู
อ้าวมาขึ้นคล่องเลยจ้า
ของจริงกัน <laughs> อา อ่ะ มาละ
ผมให้ดูดูง่ายๆตรงนี้นี่
ค่ะ
ดูดิโอ้โหองค์จริงสวยปิ๊งเลย
<laughs> ก็มีบ้าง
เดี๋ยวนะสักครู่ปรับให้ชัดๆ
อ่าโฟกัสนิดนึง
อ่ะนี่นะครับ
ค่ะ
เห็นไหมตัวอุนะครับ นี่
อ่า
เป่าไฟให้หน่อยนะ
ค่ะ ได้ได้ โอเค เนี่ยประมาณนี้เลย นี่เลย
ได้ไหม
ชัดดิ อ่ะ มัวละ อ่ะ โอเค
อ่ะนี่ชัดๆเลยนะครับชัดๆเลย
อืม
อ่ะดูดูดูกันไปดูกันไปนิดเดียวพอ
ค่ะ
อ่ะพี่ๆคุณอาคุณป้าคุณน้าทั้งหลายนะครับ เอฟ ซี พี่ออยอาจารย์รันทุกท่านนะครับแคปรูปเลย
ค่ะค่ะ แคป
แคปเลยไม่ต้องไม่ต้องต้องจำเยอะนะครับแคปเลยครับฝาแบบนี้เท่านั้นแท้เลย
Capture
อืม capture นะครับตัวอะนะครับเป็นตัวหนานูนนะครับไม่เล็กไม่รีบไม่แบนนะครับตัวอุเช่นเดียวกันนะครับสังเกตไหมครับว่าในรอยฝาปิดเนี่ยเขาจะมีเส้นเสี้ยนวิ่งเต็มเลยไหมครับเนี่ย
<laughs> อืม ค่ะ
เส้นเสี้ยนวิ่งเต็มเลยนะครับนี่แล้วตัวอุเนี่ยเขาเรียกอุสองขยักนะครับมีหางต้นแล้วก็หางปลายจึ๊กๆตรงนี้อ่านี่นะครับอุสองขยักตรงหางนี่เห็นไหมเป็นเหมือนรอยซ้อนกันนะครับอ่าตัวอะนะครับตัวอะหัวด้านนี้
อืม อืม
อ่าในแถวนี้เนี่ยมีรอยเส้นวิ่งปิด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 ขึ้นไปนู่นเลยนะครับเนี่ยวิ่งขึ้นไปเลยนะครับนี่นี่แค่นี้เลยนะครับดูง่ายๆสบายๆอ่ะอีกจุดหนึ่งแถมนะครับแถมแถมแถมดูดิโอ้โหตรงจริงสวยมากศัตรูไทยมาหลวงพ่อไม่ต้องขายแล้วองค์นี้อยู่นาน
ค่ะ อืม <laughs> แฟนคลับเข้าใจ
เดี๋ยวเบาแสงหน่อย
หล่อ อันนี้เนื้ออะไรนะคะคุณโต
เป็นเนื้อทองเหลืองครับ
ค่ะ
อาดูตรงนี้นะครับอาจจะเห็นได้ไม่ชัดมากผมปรับไฟให้ก่อนอ่านี่ตรงนี้นะครับนี่มีลักษณะของการตอกโค้ดไว้เห็นไหม
อืม มัน มัน
อ่าแต่มันไม่ค่อยเห็นนะมัน
reflect มากเลยเออมันเฟกมากไปหน่อย
reflect สะท้อนนะ อืมแต่เป็นว่าอย่างไงครับดูตรงเมื่อกี้แหละดูง่าย
อืม
ดูง่ายที่สุดแล้วนะครับตัวอื่นไม่ต้องไปดูเยอะนะครับคือดูพระกับผมมันง่ายๆ
แค่นี้เอง
แค่นี้ดูที่ฝาพอแล้วดูฝากระหูพอแล้วครับ
สองจุดเหรอ อ๋อ
ที่เหลือดูความสมบูรณ์ของกระไหลเลยนะครับ
ค่ะ
เนี่ยอย่างองค์นี้กระไหลทองปี๊ดเลยแต่ลงกล้องขาวจั๊ว
อา
นี่เห็นไหมดูจากกระไรจากก้นก็พอแล้วเนี่ย
อา แค่นี้คือจ่ายตังค์ได้เลย
จ่ายตังครับ
อืม
เออช่วงแรงๆพีคๆหากันนี่ก็หลักแสนก็บาทนะครับ
ตอนนี้ตกไหม?
ผมว่าอ่ะพอแล้วดูไม่ค่อยสว่าง <laughs> ดูในรูปดีกว่า
อืม อา อันนี้ก็จะเห็นความเหลืองอร่ามชัดเจนมาก
อืม ใช่
ๆ
สวยองค์จริงสวยในรูปเยอะผมบอกเลยผมจะใส่ตลับเพชรให้หลวงพ่ออยู่กับผมแล้วยังใส่ขายไม่ได้แน่วะลูกถ่ายรูปมาอย่างนี้
<laughs> อา อา หลวงพ่อก็อยากอยู่กับคุณโต๋ไง
คือผมอ่ะการเช่าพระหลวงพ่อกวยแต่ละครั้งนะผมไม่เคยสนใจแล้วผมจะขายใครถ้าผมชอบผมเช่าเลยเพราะผมถือว่าผมอ่ะรักรักรบศรัทธาถ้าหลวงพ่อยังอยู่กับผมก็อยู่กับผมเลยทุกวันนี้ผมก็แขวนเหรียญนะโมตาบอดหลวงพ่อกวยอย่างเงี้ยแขวนคุณแม่บุญเรือนแขวนหลายหลวงคือที่ผมแขวนคือผมรักรักรบศรัทธา
อา อืมเข้าใจ อา ค่ะ อา ค่ะ
อืมฉะนั้นถ้าอยู่กับผมนานผมก็ไม่ได้ซีเรียส
อืม อา นะคะ
อืม
ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็สามารถ add LINE มาได้นะ
ครับ
add LINE มาพูดคุยกันนะคะ ส่งภาพมาให้ดูนะคะถ่ายรูปมาให้ชัดเจน
ใช่
ถ่ายกลางแดดก็ได้อะไร ส่งมาให้คุณโตได้พิจารณาดูว่า เอ๊ะที่คุณถือเนี่ยใช่ไหม
เอาง่ายๆว่าถ้าถ้ามีสวยๆผมรับเช่าหลายหมื่นแล้วกันแต่ขึ้นอยู่ว่าสวยประมาณไหนนะอืม
อา ค่ะ นะคะ อ่ะ เนี่ย capture ตรงนี้ไว้ได้เลยนะคะ at พี ที เค หนึ่งหกแปด หรือว่าเอาโทรศัพท์มาสแกน คิว อาร์ Code ด้านนี้ได้เลย
ครับ
แล้วก็ Memory เบอร์โทรศัพท์นี้นะคะ ศูนย์เก้าหก ห้าเก้าห้า เก้าเก้าเก้าแปด
เบอร์ผมเองอ๋อลืมพี่ออยมีอีกเรื่องหนึ่งนะครับพี่หลายท่านนะครับถามผมเรื่องการส่งพระออกใบเซอร์กับสมาคมนะครับคืออย่างน้อยนะครับต้องมีสองอาทิตย์นะการส่งพระเข้าเซอร์เนี่ยนะครับก็ต้องรอรอส่งไปแล้วก็รอคณะกรรมการเข้ามาตรวจสอบนะครับแล้วเขาออกผลมาให้
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็จะได้รับพระกลับมาพร้อมกับใบเหลืองคือเรียกบัตรอ่อนนะครับหลังจากนั้นอีกประมาณสองอาทิตย์นะครับถึงเอาบัตรอ่อนไปแลกบัตรแข็งกลับมาได้อืม
อืม อ๋อ ใช้เวลานิดหนึ่งอะ
ใช่เพราะมีพี่พี่หลายๆท่านน่ะคือโทรมาขอเช่าพระเรา
ใช่ไหมคะอา ค่ะ
แบบว่าไม่มีปัญหาหรอกครับพี่เรื่องฝากส่งออกบัตรแต่พี่ต้องทำใจนะว่านานนะ
อืม
อืม
รอหน่อย
ต้องรอนะนานนาน
นะรอหน่อยนะ อย่าเพิ่งเร่งนะคะ ให้เวลาในการดำเนินการสักนิดหนึ่ง
อืม อันนี้ไม่ใช่ผมนานนะเขาเขาเป็นกติกาเขาแบบนี้
<laughs> อาเขามีกฎเกณฑ์มีกระบวนการของเขา
ครับ ใช่กฎกาเป็นอย่างนี้ครับ
นะอ่ะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้าเปิดสายค่ะ
อืม
รีบโทรมานะคะ สู่ ศูนย์สองหกเจ็ดแปดหกเจ็ดหกหนึ่ง ส่ง เอส เอ็ม เอส มา สี่สองสามศูนย์เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะคะ หรือว่าพิมพ์คำถามเอาไว้ได้เลย ตอนนี้นะคะ
อืม
ก็เปิดไลฟ์แล้ว เปิดไลฟ์ตั้งแต่เบรกแรกแล้วนะคะ พิมพ์คำถามมาได้เลย คำถามมีเยอะแล้วนะคะ
โอ้เต็มเลยอ่ะคำถามในเพจเต็มเลย
อ่ะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมารีบโทรมานะคะ